คอนโด คอนโด จอบอะไร เออ อ๋อ เห็นแล้ว นู่นไง ไอ้ตัวกระรอก โอ้ย นึกว่าจอบอีหยังเนาะ คอนโดเนาะ จะได้มันหรือ ไอ้ตัวรอกอยู่โน่น ข้างบนโน่น ตัวเองอยู่ข้างล่าง นั่นนั่น เห็นไหม เห็นไหม เห็นบ่ ต่างคนต่างจ้อง เห็นบ่ นู่น เห็นบ่ นู่น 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 จ้องแล้ว นู่น นู่น จ้องแล้ว จะได้มันไหมล่ะ ก็จ้องอยู่นู่นแหละ จะได้ไหม จะได้ไหม ต่างคนต่างจ้องนะ ลงมา ไอ้ตัวนั้นก็ลงมา เร็วมา ลงมาหาเพื่อนเร็ว ลงมาหาเพื่อนเร็ว ลงมาหาเพื่อน โอ้ย เพื่อนนั่งตาคอยอยู่นี่ ต่างคนต่างจ้อง โอ้ย คอนโดเอ้ย จะได้เขาบ่ นู่น เพื่อนอยู่ข้างบนจ้องจะเล่นกันนะสิเนี่ย จ้อง มองแล้วมองอีกเนาะ คอนโดเนาะ เขาสิลงมาเล่นนำอยู่บ่ คอนโด คอนโด เห็นไหม เขาจะลงมาเล่นว่า